อ่ะปิดท้ายวันนี้นะครับก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ของเกาหลีนะครับเกี่ยวกับทนายความ แล้วซีรีส์เรื่องนี้นะฮะได้สองพระนางแห่งแดนกิมจิมาโคจรเจอกันครั้งแรก ก็คือยุนอาแล้วก็อีจงซอกนั่นเองครับ
อืม
เป็นอีกผลงานซีรีส์ที่แฟนๆ ตั้งหน้าตั้งตารอเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับ Big Mouth ซีรีส์กฎหมายเรื่องใหม่ที่ทางสถานี ที วี เอ็น ครับ เพราะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนี่จะเป็นการโคจรมาพบกันเป็นครั้งแรกเลย ของสองพระนางขายดีแห่งแดนกิมจิ อย่างอีจงซอกนะฮะแห่งซีรีส์ I Can Hear Your Voice Pinocchio แล้วก็ W ด้วย กับสาวยุนอานะฮะสมาชิกวง Girls' Generation ที่โด่งดังมาจากซีรีส์ The เค ทู แล้วก็หนัง Exit ฝ่าหมอกพิษภารกิจรักครับสำหรับซีรีส์ Big Mouth จะเล่าเรื่องราวของโกมิโฮ สาวสวยเก่งที่ต้องมาแต่งงานกับทนายความหนุ่มธรรมดาที่ไร้ความทะเยอทะยานในชีวิต เป็นที่มาให้โกมิโฮเนี่ยนะครับตัดสินใจที่จะแปลงโฉมสามีทนายความให้คู่ควรกับภาพลักษณ์สาวสวยเก่งของเธอนั่นเองครับ
ดูจากเนื้อเรื่องแล้วนะคะ เชื่อว่ายุนอาค่ะ say yes สวมบทโกมินโฮในซีรีส์เรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะ เธอก็จะได้ประชันบทบาทอย่างดุเดือดกับอีจงซอกค่ะ ที่จะสวมบทเป็นสามีทนายความของเธอ ผลงานเรื่องนี้นะคะจะกำกับโดยโอจุงฮวานค่ะ จากซีรีส์ Start Up นะคะ Hotel Del Luna ค่ะ และ My Love from the Star ด้วยกำหนดเนี่ยเริ่มถ่ายทำช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ โดยล่าสุดนะคะ ต้นสังกัดของยุนอาเปิดเผยถึงทิศทางบวกค่ะ หลังจากที่มีการเจรจานะคะว่ามีความเป็นไปได้มากเลย ที่เธอนั้นจะรับเล่นซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
โอ้โห
โอ
ทั้งตัวข้องนักแสดงที่มาแสดงทีมงานเบื้องหลังคือแต่ละทีมคือปังมากเลยนะ
ค่ะ ใช่ ปังมากเราคิดว่าน่าจะนะคะ
เออ
น่าจะที่จะแบบต้องมาโคจรเจอกันแน่ๆ
อืม
แล้วก็อีจงซอกตอนนี้เจ้าตัวไว้ผมยาวเลยนะ บางมุมคล้ายกับยุนอาด้วยอ่ะ
อืม เออก็น่าจะเป็นการไว้เพื่อเข้ารับบทนี้หรือเปล่าใช่แน่ๆเลยใช่ไหมอืม
เออ ใช่ อืมนะคะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าซงจุนกิก็จะมาประกบคู่กับซูจีด้วย
โอ้โห
เออนี่ก็ปังเหมือนกันเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าข่าวจริงเท็จยังไง
เออ